สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel และกลับมาพบกับผมอีกครั้งในสกู๊ปเดตอนิเมะและเช่นเคยนะครับ ประเด็นของวันนี้จะเป็นคู่ชกในเรื่องโดราเอมอนกับชินจังนะก่อนหน้าก็จะมีคู่พ่อแม่ แล้วก็ชินจังปะทะโนบิตะซูเนโอะก็ปะทะคาซามะคุงและเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีซูเนโอะปะทะไอจังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคู่ของชิซึกะปะทะเนเน่จัง เรามาดูกันว่าระหว่างชิซึกะกับเนเน่จังเนี่ยใครจะนิสัยดีกว่ากัน วันนี้ก็ขอเริ่มจากฝั่งชินจังก่อนบ้าง ตัวเนเน่เนี่ยชื่อจริงก็คือซากุระดะเนเน่ ผมเข้าใจว่าชื่อเนเน่น่าจะเป็นชื่อของเด็กผู้หญิง และอาจจะมีต้นแบบมาจากเนเน่ เป็นสาวงามอันดับหนึ่งแห่งแคว้นโอวาริ ซึ่งมีตัวตนอยู่จริงในสมัยเซนโงคุ และเป็นภรรยาสุดที่รักของฮิเดโยชิ ว่ากันว่าเนเน่เป็นหญิงที่งามทั้งกายและใจ และมีความสดใสร่าเริงเหมือนดอกทานตะวันอีกด้วย ดูแล้วอาจจะตรงข้ามกับเนเน่ชอบกลฮะ เนเน่เป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มแก๊งของชินจัง โดยเนเน่จังเนี่ยชอบเล่นพ่อแม่ลูกเอามากๆ บทที่เธอเขียนขึ้นมาเนี่ยมันอิงกับโลกแห่งความเป็นจริงมากเกินไป คือสมองเนเน่เนี่ยเกินเด็กไปแล้วเวลาเล่นพ่อแม่ลูกก็จะมีบทหย่าร้างกัน กลายเป็นว่าเรื่องของการแยกทางกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติไปแล้วสำหรับเนเน่ครับ และมักจะขู่บังคับให้มาซาโอะมาเล่นเป็นสามีเสมอ และมักจะชอบแบล็กเมลเพื่อนๆ และบังคับให้เพื่อนๆมาเล่นกับเธอให้ได้ แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ต้องการก็ตามชินจังโบจังและคาซาม่าคุงก็รู้สึกรำคาญไปด้วย แต่ก็ต้องจำใจเล่นพ่อแม่ลูกกับเธอครับ บทที่มาซาโอะคุงได้เนี่ยจะเป็นสามีที่เป็น salaryman และมักจะมีความล้มเหลวในชีวิต เนเน่จังก็เลยจัดว่าเป็นเด็กอนุบาลที่แก่เกินวัย คือรู้มากเกินเด็ก5ขวบ และอย่าคิดนะครับว่าเนเน่จังจะเหมือนชิซึกะที่โนบิตะหลงรัก ไม่เลยครับ ชินจังไม่ได้สนใจอะไรเนเน่ แต่ชินจังเนี่ยสนสาวมหาลัยแบบพี่นานาโกะต่างหาก และคนที่มีความสัมพันธ์กับชินจังมากที่สุดในกลุ่มกลับกลายเป็นคาซาม่าคุงแทนครับ เนเน่เนี่ยก็มีนิสัยคือขี้นินทา แล้วก็มีความร้ายอยู่พอตัว ไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ แม่ของเนเน่จังเนี่ยเป็นคนสวย ในตอนที่คุณแม่ของเนเน่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรก แม่เนเน่จะพยายามปั้นหน้าให้เป็นแม่ที่ใจดี และเมื่ออยู่ต่อหน้าชินจังเนี่ยเธอก็จะฝืนยิ้มออกมาเสมอครับ แต่ด้วยความกวนตีนและหน้าด้านของชินจังทำให้คุณแม่ของเนเน่จังเนี่ยหลุดโกรธออกมา แต่เธอก็พยายามกดข่มเอาไว้ แต่สุดท้ายแล้วความหน้าด้านของชินจังทำให้แม่เนเน่ระเบิดด่ามาชุดใหญ่ แต่โชคร้ายครับ เนเน่จังเนี่ยเปิดประตูเข้ามาพอดี แล้วก็ตกใจกับสีหน้าโกรธของแม่ <laughs> แล้วก็ร้องไห้จะมีประโยคประจำว่านี่ไม่ใช่แม่ของหนูนะฮะ แล้วก็ร้องไห้ฟูมฟาย ส่วนชินจังเนี่ยก็ลอยชายในตอนจบครับ เอาจริงๆแล้วแม่เนเน่ถือว่าสะท้อนภาพของแม่ในปัจจุบันด้วย ที่ต้องปั้นหน้ากับแขกที่ไม่ได้รับเชิญครับ และต้องมารักษาหน้ากับลูกสาวด้วย ส่วนพ่อของเนเน่จังเนี่ยก็มีให้เห็นแวบๆแต่ไม่บ่อยนัก และมีนิสัยที่กลัวแมลงด้วยครับ พ่อของเนเน่จังชอบไปงานชมดอกซากุระ และเคยชวนครอบครัวโนฮาระไปด้วย และทุกครั้งที่แม่เนเน่จังโกรธ เธอก็จะระบายอารมณ์กับตุ๊กตากระต่ายเบื้องหลังเสมอ และนิสัยชอบชกกระต่ายก็ตกทอดมาถึงเนเน่จังอีกด้วยครับ เนเน่เองก็มีฉากที่ชกกระต่ายเวลาโมโห แล้วก็มีตอนหลอนๆที่มีชื่อว่าการเอาคืนของตุ๊กตากระต่ายของเนเน่ซึ่งจู่ๆเนี่ยเนเน่ก็ฝันว่าตุ๊กตากระต่ายเนี่ยเดินมาหาครับเสร็จแล้วมันก็หลอกหลอนเนเน่ไปทั้งตอนเลยและในตอนท้ายมันก็บอกกับเนเน่ว่าตราบที่เนเน่ยังมีความโกรธอยู่มันก็ยังไม่ไปไหนครับเอาเป็นว่าเนเน่เนี่ยเป็นเด็กอนุบาลก็จริงอยู่นะฮะแต่ภายในเนี่ยเธอก็มีความร้ายกาจอยู่ใช่เล่นและขี้นินทาคุณครูด้วยเนเน่เนี่ยก็ไม่เล่นกับแก๊งเด็กผู้หญิงด้วยคืออยู่แต่กับเด็กผู้ชายนะฮะเหตุผลเป็นเพราะว่าพออยู่กับพวกผู้ชายบทคุณแม่ก็เลยเหลือแต่เธอนั่นเองที่เป็นผู้หญิงคนเดียวแถมพอชินจังเล่นพลาดเนเน่ก็ตวาดไม่พอใจด้วยและบอกว่าเกลียดชินจังและพอมาเล่นพ่อแม่ลูกใหม่เธอก็ทุ่มน้องกระต่ายแบบแม่เธอเปียบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆนั่นแหละครับแล้วบางตอนเนี่ยเนเน่ก็พาผู้ชายมาบ้านถึง5คนเลยทีเดียวแล้วก็ทำห้องอาบน้ำเนี่ยเละเทะไปหมดสุดท้ายแม่เนเน่ก็ไปทุ่มกระต่ายในตอนจบและกำลังสงสัยว่าถ้าเนเน่โตขึ้นเธออาจจะเป็นผู้หญิงที่ชอบข่มผู้ชายจนน่ากลัวก็ได้ถือว่าเป็นฝันร้ายของมาซาโอะคุงและมาซาโอะเนี่ยก็ขี้แยอยู่แล้วก็เลยยอมเนเน่ไปซะทุกอย่างมาซาโอะคุงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโนบิตะของแก๊งเลยก็ว่าได้นะครับผมและคราวนี้ก็มาถึงเรื่องของชิซุกะกันบ้างชิซุกะเนี่ยนามสกุลคือมินาโมโตะถือว่าเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลหนึ่งของซามูไรซูนิโอกับใจแอนก็ทักเหมือนกันว่าชิซุกะอาจจะเป็นตระกูลเดียวกับมินาโมโตะโยชิซึเนะและภรรยาน้อยของโยชิซึเนะยังชื่อว่าชิซุกะโงเซงอีกต่างหากชิซุกะก็ออกแนวแบบบ้านผู้ดีนะแม่ก็เป็นอดีตนักเปียโนด้วยแม้ว่าฐานะจะไม่ได้ร่ำรวยแบบบ้านซูนิโอบ้านก็มีบริเวณที่ใหญ่กว่าโนบิตะนะมีสวนแล้วก็แปลงดอกไม้ชิซุกะเนี่ยสามารถเลี้ยงสุนัขที่ชื่อว่าเปโร่ได้ด้วยโนบิตะเคยช่วยชีวิตมันเอาไว้และเจ้าเปโร่ก็เคยโผล่ในเดอะมูฟวี่แดนจันทราอีกด้วยล่ะครับส่วนสัตว์เลี้ยงอีกตัวของชิซุกะก็คือนกคานาเรียจะเห็นได้ว่าบ้านชิซุกะค่อนข้างเปิดกว้างในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นการยืนยันอีกเสียงว่าชิซุกะน่าจะมีฐานะอยู่พอควรเลยล่ะครับชิซุกะเนี่ยไม่เหมือนเนเน่จังตรงที่ตัวชิซุกะก็มีเพื่อนเป็นผู้หญิงเหมือนกันและมักจะเล่นที่บ้านของเธอครับโนบิตะก็พยายามจะ impress สาวๆ แต่ก็มักจะโดนเพื่อนๆของชิซุกะเมินทุกครั้ง และชิซุกะเองก็พยายามหัวเราะแห้งๆ เพื่อรักษาน้ำใจของโนบิตะ ในตอนแรกๆ ชิซุกะเนี่ยคิดกับโนบิตะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น โนบิตะเนี่ยรักชิซุกะอยู่ข้างเดียว character ของชิซุกะตอนแรกๆ ถึงจะบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงใสๆที่โนบิตะหลงรัก แต่ชิซุกะเนี่ยจะใสจริงหรือเปล่านะครับ ในตอนเครื่องสร้างมนุษย์ โนบิตะก็คิดการใหญ่ที่จะแอบสร้างเด็กขึ้นมาครับ ก็เลยไปหาชิซุกะแล้วก็บอกว่า
นี่มาทำอะไรด้วยกันดีกว่า จะทำอะไรเหรอ ทำเด็กยังไงล่ะ โอ๊ย
ตอนอ่านสมัยเด็กเนี่ยผมก็งงนะว่าชิซุกะโกรธอะไร โนบิตะก็งงเหมือนคนอ่านเช่นกัน พอโตมาเนี่ยก็บ้างอ้ออ๋อชิซุกะเนี่ยรู้มากนะว่าผู้ใหญ่เขามีลูกกันยังไง สรุปคือชิซุกะเนี่ยไม่ใสแบบที่คิดแน่ๆ ชิซุกะเองเนี่ยก็มีด้านมืดอยู่เช่นกัน สังเกตไหมครับว่าตอนซูนิโอชวนเพื่อนๆไปเที่ยวทะเล แล้วก็ไม่ชวนโนบิตะ แต่ไม่ชอบคุยโม้โอ้อวดเกทับโนบิตะ บางทีก็บอกว่าเออลืมไปนายป่วยอยู่นี่นาก็ไปไม่ได้สิแต่ชิซึกะกลับไม่ห้ามซูเนโอะนะฮะเลือกที่จะไปเที่ยวกับแก๊งเด็กผู้ชายอีก2คนชิซึกะเนี่ยแอบร้ายครับ <laughs> อยากไปเที่ยวทะเลจริงๆแค่บอกว่าถ้าโนบิตะไม่ไปฉันก็ไม่ไปก็หมดเรื่องแล้วและในตอนเชือกแห่งความเที่ยงธรรมชิซึกะเคยโกหกแม่ว่าวันนี้ครูสอนเปียโนไม่มาที่จริงแล้วชิซึกะเนี่ยไม่ชอบเรียนเปียโนโดนเชือกแห่งความเที่ยงธรรมเนี่ยมัดเข้าให้ชิซึกะก็ยังปกปิดว่าเธอชอบมันเผาแต่ถ้ากินมากๆมันก็จะตดนะฮะพอโนบิตะเอามาให้ในงานวันเกิดเธอก็ไล่โนบิตะออกจากงานไปเลยครับและ character ของชิซึกะเธอบอกว่าเธอชอบเป็นอาชีพพยาบาลครับและชอบดูแลคนป่วยอย่างใน The Movie สงครามหุ่นเหล็กชิซึกะก็เป็นคนรักษาลิลูลุหรือจะตอนสำรวจแดนจันทราชิซึกะก็เป็นคนรักษาลูน่าให้และด้วยความหัวไวกับความฉลาดของชิซึกะในหลายๆตอนเช่นในตอนดินแดนมหัศจรรย์ชิซึกะใช้เครื่องมือของโดเรมอนที่มีชื่อว่าเครื่องให้สัญญาทำให้ตัวเองในอนาคตมาช่วยเหลือตัวเองในอดีตกับพวกตัวร้ายเป็น time loop ไปครับแต่แม้กระนั้นเนี่ยแม้ว่าชิซึกะจะมีด้านร้ายแต่โนบิตะเนี่ยก็ทำเรื่องเลวๆกับชิซึกะไปไว้มากอันนี้ผมก็เล่าไปละเอียดแล้วในคลิปชิซึกะน่าสงสารวีรกรรมสุดจันไรของโนบิตะนะ <laughs> เอาง่ายๆชิซึกะเนี่ยโดนดึงกระโปรงบ่อยมากหรือไม่ก็โดนแกล้งเข้ามาในห้องอาบน้ำอยู่บ่อยครั้งแต่ความฮามันอยู่ตรงที่ชิซึกะเนี่ยเคยเห็นทั้งแก๊งแก้ผ้าจนครบไปแล้วครับในตอนสัตว์ร้ายในเกาะร้างก็เห็นเจแอนซูโนโนบิตะเนี่ยล่อนจ้อนทั้งตอนเลยครับและในตอนไฟฉายลอกคราบสังเกตนะว่าชิซึกะเนี่ยถ่างตาดูแล้วก็เห็นร่างแก้ผ้าของเจแอนซูนิโอนี่คือปากว่าไม่อยากดูนะครับและตอนเส้นทางอันแสนสุขชิซึกะเปิดประตูเข้ามาก็เห็นโนบิตะอาบน้ำไปเลยครับ <laughs> ตอนนี้โนบิตะกำลังขัดสีฉวีวรรณร่างกายอยู่เลยคือถ้านั่งแบบนั้นชิซึกะมองเห็นทุกรูขุมขนแน่นอนครับและนี่คงเป็นสาเหตุที่ชิซึกะยอมแต่งงานกับโนบิตะก็เป็นได้เพราะว่าต่างฝ่ายต่างเห็นซึ่งกันและกันไปแล้วนั่นเองครับดังนั้นโดยรวมแล้วส่วนดีของชิซึกะน่าจะมีเยอะกว่าเนเน่จังเรียกไม่เคยเห็นชิซึกะเนี่ยขู่เพื่อนๆให้มาเล่นพ่อแม่ลูกด้วย ถึงว่าชิซึกะจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่ชิซึกะก็ไม่ชอบนินทาใครเลี่ยงเลือกคบเด็กเรียนแบบเดคิซึงิและยังพยายามสอนโนบิตะให้เดินในเส้นทางที่ถูกต้องชิซึกะไม่เคยชวนผู้ชายไปค้างที่บ้านด้วยโนบิตะก็เคยเสนอตัวเองว่าชิซึกะอยู่คนเดียวงั้นฉันไปค้างที่บ้านเป็นเพื่อนนะแน่นอนว่าชิซึกะปฏิเสธครับโนบิตะมันร้ายตั้งแต่10ขวบนะจะไปค้างบ้านสาวแต่ชิซึกะเนี่ยรู้ทันก็เลยไม่เล่นด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าจะเลือกคบผมคบชิซึกะมากกว่าเนเน่จังกันแล้วกันนะครับถึงจะสวยแต่ร้ายเนี่ยก็ขอบายดีกว่าสำหรับการเปรียบเทียบเนเน่จังกับชิซึกะก็มีเพียงเท่านี้นะครับสามารถกดติดตามและกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือนและกดโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความก่อนใครได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ